เอาละครับ สวัสดีครับ เข้าสู่รายการ Bird TV China ครับ วันนี้มี map มาเล่นกันนะครับ ก็คือ map แหกคุกนั่นเองครับ
อู้ อู้ ไอ้อย่าทับที
ซึ่ งว่า
กติกาคือ
เอ้ย เงียบๆหน่อย มันมีของให้เตรียมให้ปะ
มันมีแค่เตียงนอนอย่างเดียวไม่จำเป็นก็ save point ก่อน
มีเตียงอย่าง มีเตียงอย่างเดียว
เอ้ยไม่จำเป็นต้อง save point
อันนี้คืออะไรอ่ะ
parkour ครับ ไปเร็ว อือ กูเกือบไปแล้ว
อันนี้ฝั่งนี้คืออะไรล่ะ อ๋อ
โอ้ my god
ให้ไปฝั่งนี้เหรอ เรื่องแบบนี้ผมถนัดเลย
ขอกลับ
อุ้ย เฮ้ย อันนี้ยากนะเนี่ย
เอือตาย
อันนี้ยาก อันนี้ยาก เอ้า อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
ต้องเริ่มใหม่ว่านี่ทุบเตียงไปทุบเตียงไปทุบเตียงไป
อะไร วะ
What the
What the fuck say
ใครชอบถ้าใครชอบแบบนี้ผมทิ้งลิงก์นะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้คลิป What the
มันง่ายๆนะเมื่อกี้
ระเบิดตก ดับไฟ ตาย โอ้ ดีมาก โอ้ยรู้สึก
ครั้งนี้ฉันจะไม่พลาด มาถึงสุดแล้ว
What the
อะไรวะ
เราขอทุบเตียงไปดีกว่า
อันนี้อะไรเนี่ย มีอะไรให้มาด้วย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ my god
มันเล่นยากขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
งั้นผมขอตัดคลิปนะครับจนกว่าผมจะผ่าน
<laughs> ใช่
เอาละฮะ ผมตอนนี้เมื่อกี้ครับผมลืมเซฟที่นอน ตอนนี้ผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถึงนี่แล้ว อะไรเนี่ย
ตาย มา
ต้องไปทางอื่น
ถูกแล้วไปอีกทางหนึ่ง
มาให้ทรายมาเป็นกุญแจเหรอ
หยุดก่อนไม่ใช่ตรงนี้ตรงนั้น ตรงนั้นมันให้เลือกชนิดสองสาย ไปเร็วก่อนนี้ออกไปก่อนเดี๋ยวให้วอ
น้ำยิ้ม
ให้เขา safe house ก่อน
ใส่ตรงนี้เหรอ
เออ งั้นขอทุบเตียงไปนะ ระวังนะ
เออ save ที่นอน เรียบร้อย
โอ้แป๊บนึงยัง save ไม่เสร็จเลย
ก็ save ซะสิ
โอเค
ว้ายโอ้ย
ก็ทุบเตียงไปไหม
เกือบละ ไม่ต้องแต่ที่อื่นมันมี save ที่นอน เรียบร้อย เดินผ่านไม่มีอะไรเลย อะไรวะ
โอ้ my god
มันซ่อนของไว้แน่ๆ
หยุดก่อนวะ
เอ้ากล่องเปิดไม่ได้
อ๋อก็นี่โดนออกเด้งออกจากเกมนี่
ฮะ จริงเหรอ
เออ
แป๊บนึงนะ
หยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวเข้าใหม่ มาว่าเร็วๆสิเร็วๆสิ ทำอะไรเนี่ยเร็วเร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วเร็วสิเออกว่าจะมา เอาไม่มีอะไรเลย
หยุดก่อนรอฉันด้วย
ไม่รอแล้ว
ก็ฉันไม่ได้ safe house เนี่ย
ก็ save สิ
โอ้ยต้องเล่นใหม่หมดเลย ตาบ้าเอ้ย
มี save ที่นอนอีกแล้วไปต่อ ไปเร็ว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 สิฉันใจร้อนนะ แบบนี้สนุกดีนะ ไปแล้วไป ไปไปไป ไป นอน เออ เอ้ยไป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  เปิดสิ นอน ฮ่าข้ามสองช่องเลย นี่มาให้ใช้เรือเหรอ ไอ้นี่มาให้ใช้เรือครับ โอ้โหเรืออย่างทันสมัยเอากล่องเปิดค้างอีก อะไรเนี่ย
ฟุ้งฟิง
ไปโหลด แม่ อ๋อแป๊บเดียวเอง ไปต่อแล้วไปถึงมาถึงไหนแล้วเนี่ยตรงนี้เองเหรอ รีบมาแล้ว ให้ทำอะไรอีกเนี่ย เอ้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อุ๊ย อะไรเนี่ย มาให้พวกเรานั่งรถไฟไปไกลๆเลือกนั่งทางหนึ่งไม่งั้นตกแน่ อ๋อเป็นไรน่ะ โอ้โห ร้ายกาจขนาดนี้เชียว ไม่ขึ้นรถไฟยังดีกว่า เดินไปดีกว่า โอ้โห
อย่าผิดกฎหมายดิ
ผิดกฎหมายตรงไหน ก็แค่ไม่ใช้ ตอนเสร็จไปต่อ ตรงไหนวะ จบเกมแล้วเหรอ จบเกม What do you mean ทุย เร็ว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 อะไรอ่ะ ยาไปเหรอ โอ้โห ขวาร้อย ขวาร้อย มาบอกว่าอย่าไปเหรอ ยังไงก็ออกมาได้แล้ว
เฮ้ยรอเราด้วยดิ
ไม่เข้ามาทำอะไรวะ โอ้โห มีแต่ของดีทั้งนั้น เผื่อไว้ เอ้า ไม่ได้ ลุย มีแต่ของดี แต่ใช้ไม่ได้ทั้งนั้น เอ๊ะ เก็บไว้เผื่อได้ต่อบล็อก
ไปทางไหนเหรอรถไฟอ่ะ
รถไฟเดินไปสิ เมื่อกี้เกียน ไม่งั้นตกลาวาแน่
โอ้โห เอื้อ
รถไฟ ไปเลย อ๋อ ไม่โดนลาวานะ เออ ดีดีดี ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว
รอด้วยดิ
จบแล้ว จบแล้ว
รอฉันด้วย
จบแล้ว อย่างง่ายดายเลย แล้วเอ็งเมื่อไหร่จะมา
จะเสร็จละ
อีกตั้งไกลนะ อ่ะ จะรอนะ อ๋อ กว่าจะมา มาจบคลิปกันเลย เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไม่ใช่แหกคุกสิ มันหาบ้านอยู่นะ ใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ชอบมากกด Subscribe เลย
ใครชอบแบบนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้
แบบ มีเหรอ
มี
เอาละครับ เราสองคนขอลาไปก่อน แค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ